เป็นห้องของพ่องเคยไปนอนนั้นนะคะ ปรากฏว่า BTU ของแอร์เนี่ย 9,000 BTU รู้สึกสงสาร รู้สึกสงสารขึ้นมาเลยนะคะ ทำไมล่ะ 9,000 BTU เนี่ย มึงเข้าใจไหม เปิดให้หมานอนเนี่ย มันยังไม่เย็นเลย ห้องแมวกูเนี่ย 12,000 BTU เปิดให้แมวนอนสองตัวมันยังไม่เย็นเลย กูอยากเห็นห้องน้ำมากๆ เลย อัครมหาเศรษฐีนะคะ อัครมหาเศรษฐีบ้านบุญปราณี เดโช โอ้โห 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 รวยที่สุดในกัมพูชา ซึ่งเป็น Godfather Godmother กดพ่อกดแม่ของกัมพูชา ต้อนรับนายกรัฐมนตรีประเทศกูตั้งสองสามคน กูอยากเห็นห้องน้ำมากเลย ทำไมล่ะ กูกลัวจะเป็นส้วมซึมนะเซ เอาพวกมึงเด็ก Gen Y วายวอด แล้วก็เด็ก Gen Z โอ้ มึงไม่รู้จักส้วมซึมอีกแล้ว ไม่รู้จักส้วมซึม รู้จักส้วมซึม ไม่รู้จักส้วมซึม มึงรู้จักส้วมหลุมไหม ถ้าไม่รู้จักส้วมซึม มึงรู้จักส้วมหลุมไหม ถ้าเกิดว่าจะปรึกษาเรื่องส้วมสุม ส้วมสุม ถ้าเกิดจะปรึกษาเรื่องส้วมหลุม ถ้าเกิดจะปรึกษาเรื่องส้วมหลุม ต้องนี่เลยค่ะ ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี คุณณัฐวุฒิ ใสเกลียกกลั้ว คนนั้นเขาจะถนัดเรื่องส้วมหลุมนะคะ ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีจะมีความเชี่ยวชาญด้านส้วมหลุมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครนะคะ อยากจะปรึกษาว่าไอ้ส้วมหลุมนี่มันเป็นอย่างไร มันแตกต่างจากส้วมซึมอย่างไร และทำไมจึงไปอยู่ในบ้านของอัครมหาเศรษฐีที่ใหญ่ที่สุดที่ไปซุกหัวนอนกันมา <coughs> ค่ะ ต้องไปปรึกษาพณท่านเลยนะคะ ดิฉันขออนุญาตแนะนำ โอ้ย มีความรู้สึกสงสารอดีตนายกรัฐมนตรีของกูจริงๆ เลย อยู่คุกประเทศไทยดีๆ เนี่ย ยังจะกินดีอยู่ดีกว่าตั้งเยอะเลย กับการไปซุกหัวนอนแล้วก็ให้เขาทวงบุญคุณขนาดนั้น ถึงแม้ว่าคุกประเทศไทยกูเนี่ยนะ เสื่อจะผืน หมอนก็จะใบ แล้วก็นอนเอาตีนไขว้กันไปไขว้กันมา แต่ว่าอาหารกินก็สามมื้อ มีการฝึกอาชีพด้วย มีการฝึกอาชีพในเรือนจำด้วย สามารถเข้าไปแล้วก็ฝึกอาชีพได้เลย พอฝึกอาชีพได้แล้วเสร็จแล้วก็เอาอาชีพนั้นเนี่ยออกมาเป็นพลเมืองดี เพราะฉะนั้นจะได้ออกมาเป็นพลเมืองดี แล้วก็กลับมาเป็นนายกที่ดี ก็กลับมาขายเนี่ยนะคะ ที่ฝึกอาชีพมานั่นแหละ ขายของนะคะ ขายของที่ฝึกอาชีพมานั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นช่างแกะหับ แกะหอย แกะเตียง แกะตั่ง อะไรก็ตามอ่ะนะ พอฝึกอาชีพได้แล้ว ฝึกอาชีพได้แล้วจะได้มีอาชีพ พอมีอาชีพจะได้ไม่ไปคอร์รัปชันแดกบ้านแดกเมืองกู นะคะดร.มัลลิกาขออนุญาตกราบเรียนพณท่านให้ทราบนะคะทุกคนทำไมดร.มัลลิกาต้องจัดรายการที่ช่องนี้ซึ่งไม่ได้จัดนานแล้วช่องนี้กูก็บล็อกจนคะแนนเกือบจะหายจนเกลี้ยงเหมือนกันอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็คงจะบล็อกกูแหละแต่ขณะเดียวกันกูก็สู้ชีวิตแหละพอบล็อกดร.มัลลิกาช่องนี้กูก็มีอีกช่องสำรองอีก 2-3 ช่องมึงก็ search คำว่าดร.มัลลิกาไว้ก็แล้วกันนะคะเห็นดร.มัลลิกาที่ไหนมึงกดติดตามที่นั่นโอเคนะคะไม่ใช่ช่องปลอมหรอกช่องจริงกูทั้งนั้นแหละอีที่มันบล็อกตรงไอ้ที่มันบล็อกกับช่องจริงกูหมดส่วนอีที่มันยังไม่ได้บล็อกกับช่องปลอมเต็มไปหมดช่องปลอมดร.มัลลิกาเต็มไปหมดเป็นดอกเห็ดแต่ปรากฏมีคนตามประมาณ8 ล้าน 9 ล้านช่องปลอมทั้งนั้นแต่ปรากฏว่ามันบล็อกมันไม่ได้บล็อกเลยอี TikTok แม่งมองข้ามเสือกมาบล็อกช่องจริงกูทุกอันเลย หลังจากที่ดร.มัลลิกานะคะประกาศให้นายกรัฐมนตรีลาออกเพื่อรับผิดชอบหลังจากนั้นพูดไปสางไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองนายกรัฐมนตรีก็เอาหูไปนาเอาตาไปที่อุบลราชธานีนะคะปรากฏว่านายกรัฐมนตรีไม่สน4ไม่สน8เชอะสะบัดบ๊อบและขณะเดียวกันนอกจากสะบัดบ๊อบใส่ดร.มัลลิกาแล้วปรากฏว่ากูก็ไม่รู้แล้วนะว่าหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของตรงปอยเป็ดสังกัดของฮุนซินหรือว่าหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะของประเทศไทยซึ่งอยู่ตรงแจ้งวัฒนะกระทรวง DES ของประเสริฐจันทละลุ่งล่วงนะคะลุ่งลิงเอ้ยไม่ใช่ลุ่งเรือเอ้ยไม่ใช่ประเสริฐจันทละละละเจ้าเป็นเจ้ากระทรวง DES แม่งไม่รู้ส่งเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่แม่งมาบล็อกกูหรือเปล่ากูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันกูก็สงสัยมากเลยเนี่ย วันนี้ดร.มัลลิกากราบเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าดิฉันจะเล่ารายการแบบเบาๆนะคะจะเล่าแบบเบาๆไม่เศร้ามากไม่ขมมากไม่หนักมากไม่ปากปลาร้าเราจะสุภาพนะคะเราเป็นสุภาพสตรีศรีสมรเราจะต้องเอามีคนมาเคาะประตูขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะในสตูดิโอของเราเวลา